วันเดือนปีที่ผันผ่าน คือความธรรมดาของทุกวัน หรือแอบซ่อนความมหัศจรรย์มากมายไว้ในนั้น ดวงดาวที่เคยคุ้นตาบนท้องฟ้ายามราตรี หรือจะมีความตื่นตาตื่นใจบังเกิดขึ้นสักครั้งไหม พระอาทิตย์ดวงกลมดวงเดิมๆเป็นเพียงสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นวันใหม่ หรือเป็นรหัสยนัยแห่งชีวิตอันยิ่งใหญ่ ที่มีเฉพาะวันเดียวในรอบปีเท่านั้น เปลี่ยนวันคืนที่คุ้นเคยเป็นประสบการณ์แปลกใหม่น่าตื่นตะลึงจนยากจะลืมเลือน ด้วยการออกท่องเที่ยวเมืองไทยในวันและเวลาที่สถานที่นั้นๆเปิดเผยความงดงามและอัศจรรย์ออกมาให้คุณได้ชื่นชม และนี่คือ สิบสอง เดือน เจ็ด ดาว เก้า ตะวัน มหัศจรรย์เมืองไทยที่ต้องไปสัมผัส และนี่คือ สิบสอง เดือน เจ็ด ดาว เก้า ตะวัน มหัศจรรย์เมืองไทยที่ต้องไปสัมผัส